โอ้โหท่านผู้ชมนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ลำนี้นะครับ ที่ผมพาดูเมื่อวันก่อนเนาะนะครับ พุ่งขึ้นมานะครับโอ้โหยิ่งเห็นความใหญ่ของมันนะนะครับ ดูดิ โอ้โหเท่านี้เลยนะครับ ยิ่งเห็นความโตความใหญ่ของเขานะเท่าแขนผมเลยนะครับอ้วนบึกเลยนะครับเอ๊ะอย่างเงี้ยตัดไปทานได้นะครับนี่สูงสูงทุ่มหัวแล้วนะแต่ไม่รู้จะมีเนื้อหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าสูงประมาณเจ็ด เอ่อแปดสิบเซนนะครับไม่ใช่แปดสิบเซน อ่า เกือบเกือบเมตรนะครับสูงเกือบเมตรค่อยตัดไปทานเขาบอกว่าอย่างนี้นะอ่าแต่นี่มันสูงเลยหัวแล้วเนาะน่าจะประมาณร้อยแปดสิบร้อยสองร้อยแล้วนะครับเนี่ยสองเมตรแล้วเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะตัด ตัดแล้วก็ตอนกิ่งนะครับก็คือให้มันเลยขึ้นไปอีกสักศอกหนึ่งนะครับเนี่ย อีกสักศอกหนึ่งแล้วค่อยตัดนะครับเนี่ยตอนนี้มันสูงสองเมตรแล้วนะนะครับให้มันเลยสักศอกหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยตัดนะครับพอตัดเสร็จปั๊บนะครับเราก็จะได้กิ่งแขนงที่อวบแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับผมเนี่ยตอนนะนะครับมาดูท่านผู้ชมมาดูมาดูอีก นี่ลำนี้โอ้โหเนาะ ลำนี้ไม่เท่าลำนู้นนะนะครับไม่เท่าลำเมื่อกี้ไม่เท่าลำนู้นนะครับแต่ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เอาอนาคตเนี่ยนะครับสองปีนี่ ผมได้ไม้ใช้แน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ อ่ากิ่งแขนงผมนะครับก็เริ่มจะได้ตอนแล้วเด้อนะครับนี่ผมรอแตกยอดเห็นไหมยอดปลายเห็นไหม เนี่ยที่มันชี้ออกมาชี้ออกมาเนี่ยนี่กิ่งแขนงของต้นที่ผมเตรียมต้นกิ่งพันธุ์ไว้นะนะครับผมรอมันแตกยอดให้มันได้กิ่งแขนงออกมาอีกนะครับปลายมันก็จะมีกิ่งแขนงออกมาอีกนะครับให้มันได้กิ่งแขนงออกมาก่อนนะครับแล้วผมถึงจะตอนนะครับตอนตอนตอนกิ่งเนี้ยนะครับ เห็นไหม นี่เนี่ยรอให้กาบมันออกก่อนก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะลอกให้ดูนะ นี่นะครับ เนี่ยขนาดนี้ตอนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอกกาบออกให้ดูนะครับ นี่ก็ พอตอนได้อยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้นะ แต่ว่าผมจะรออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะครับแล้วก็จะมา แล้วก็ตอนตอนเสร็จปั๊บนะครับตอนเสร็จแล้วเราจะจะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วตอนเสร็จแล้วเราจะทำยังไงนะครับพอตอนเสร็จนะครับพอรากมันออกเต็มเลยนะครับรากมันออกเต็มนะครับ อ่าแต่ก่อนนี่รากมันออกเต็มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมือใหม่เนาะนะครับรากมันออกเต็มเลยพอพอผมจะ เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปลงกระถางเอาไปลงถุงชำเนี่ยนะครับผมก็ เอามีดมาแซะๆออกที่จริงก็จับหักเลยนะนะครับหักโป๊ะออกมาเลยนะครับมันก็ออกมาทั้งยวงอ่ะทั้งแขนงเนี่ยนะครับพอหักมาแล้วเสร็จปั๊บนะครับเขาก็ตัดนะครับยาวประมาณแปดสิบเซน แปดสิบเซนเนาะยาวประมาณแปดสิบเซนเกือบเมตรหนึ่งเนี่ยเขาก็ตัดปั๊บปั๊บปั๊บนะครับเออไอผมก็ปล่อยยาวเลยผมไม่ได้ตัดนะผมบอกเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะแพ็คได้เหรออย่างเงี้ยพอมาดูอีกทีหนึ่งนะครับอ้าวชิบหายแล้วก็ตัดนี่หว่า <laughs> นะครับก็ตัดเอ่อตัดสักเกือบเกือบเมตรอ่ะเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนอะไรเนี่ยเขาตัดเลยนะครับตัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับแล้วเขาก็เอากิ่งเอาตุ้มตอนนั้นนะครับเอาไปชำนะครับลงถุงชำเนาะ แล้วพอลงถุงชำนะครับมันแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเขาก็จำหน่ายนะครับ ถุงละ แปดสิบบาทนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมซื้อมาสิบต้นแปดร้อยบาทนะครับสิบต้นแปดร้อยบาทค่าส่งอีกต่างหากนะครับผมนะซื้อมาก็ปลูกได้สองปีกว่าๆนะครับก็ยาวไปนู่นนะครับอ่าสองปีกว่าได้แนวกันลมนะครับอันนี้ลมหนาวนะครับมาฝั่งนู้นไม่เป็นไรนะครับลมหนาวจะมาฝั่งนู้นนะครับส่วนลมลมพายุฤดูร้อนจะมาฝั่งนี้นะครับ อ่ามันจะสวนทางกันนะครับเราก็ปลูกบังลมนะครับไว้ อ่าอย่าก็จะปลูกทีกันเกินไปนะครับเอาไว้ช่องลมช่องอะไรให้เรา เขาเรียกว่าช่องอากาศให้มันเข้าบ้างนะครับนะอ่า ถ้าปลูกถี่เกินไปมันก็ไม่สบายตานะครับไม่สบายตาอย่างเงี้ยเราก็มีร่มนะครับแล้วเรามองออกไปก็สุดหูสุดตานะเกิดความสวยงามนะครับผมมองไปทุ่งนาเขียวเวลาข้าวเหลืองก็สวยนะครับอย่างนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าปลูกถี่เกินไปเราก็จะไม่เห็นบรรยากาศรอบนอกนะครับนี่ อย่างเงี้ยนะครับปลูกห่างเงี้ยเราสามารถทำกระต๊อบทำอะไรเนี่ยมานั่งเล่นตรงนี้ได้สบายเลยนะครับปลูกห่างๆเนี่ยครับโอ้อันนี้ของผมตอนแรกผมก็ปลูกอยู่นี่นะ ผมก็ผมห่างคันแดนแล้วนะ <laughs> ต้องใส่ผมต้องไปเลาะออกอย่างนี้นะท่านผู้ชมโอ้ตายแล้วตอนแรกผมปลูกอยู่นี่นะครับปลูกอยู่นี่กอมันขยับมาเรื่อย อ่าแต่ว่าปกตินะ ผมว่าดินมันไม่มีมันไม่น่าจะลงนะ คราวนี้มันมันลงไปแล้วผมก็ต้องเดี๋ยวผมก็ต้องสางออกนะครับสางออกแต่ว่าคันแดนมันอยู่นู่นนะครับ คันแดนอยู่นี่นะครับนี่ แดนอยู่นี่แต่ยังไม่ถึงคันแดนหรอกนะครับตอนแรกปลูกอยู่นู่น อ่า แต่กออื่นกออื่นกออื่นเนี่ยกออื่นขยับอยู่นะนะครับแต่ว่ากอนี้กอนี้รู้สึกมันจะใกล้คันแดนเกินไปนะครับไม่ดีนะครับไม่ดี อ่านี่ที่นาเขานะ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่ห่างจากที่นาเขา อืม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็นะครับเราก็สางออกนะครับเราสางออกไม่ไม่ปล่อยให้มันไป ละเกะละกะคันแดนเขาเนาะนะครับ สางออกแล้วก็หน่อมงหน่อไม้นะครับเราตัดแล้วก็ไปเผื่อเขาบ้างนะครับเราไม่ใช่กินอย่างเดียวนะครับ ตัดเผื่อเขาตัดให้เขาบ้างนะครับเออเขาจะได้ว่าเออนะ เขาจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างมิตรไมตรีนะครับต่อกันนะครับอืม แต่ว่า ข้างๆนี้ก็ญาติญาติกันนะครับ ญาติทางทาง ทางน้านะครับผมนะ รู้จักกันนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เอานะครับนี่นี่ทำอย่างนี้เลยเด้อนะครับใครอยากจะตอนนะครับสวยงามมากๆนะครับ อ่าส่วนกิ่งแขนงเดี๋ยวเราต้องเลาะออกนะครับเราไม่ตอนหรอกเลาะออกเลยนะครับพวกเนี้ย เลาะออกเลาะออกนะครับ อืมเนี่ยพวกต้นที่มันอันเนี้ยเราเลาะออกไปเลย มันจะปล่อยไว้นะครับอย่างเงี้ยปล่อยไว้ก็รกรุงรังนะครับเนี่ย เหตุผลที่เหตุผลที่มันออกกิ่งแขนงเนี่ยนะครับ มันโดนแสงนะครับโดนแสงเราปลูกเราปลูกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกห่างนะครับปลูกห่าง ปลูกห่างแล้วมันออกกิ่งแขนงเยอะมันก็โดนแสงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับกาบนะครับกาบของเขาเนี่ยทิ้งไวนะครับพอได้สักพักหนึ่งก็ทิ้งกาบเลยนะครับพอเขาทิ้งกาบไวนะครับตานะครับตามันโดนแสงเร็วนะครับมันก็ออกนะครับอืม อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันอันนี้นะเออผมก็ยังไม่ได้ทดลองหรอกนะครับ ลองเอาหาอะไรมาพันกาบมันไว้นะก่อนนะครับเออมาติดกาบมันไว้ก่อนนะให้ยอดมันแทงให้ปลายมันออกแตกเป็นพุ่มก่อนนะครับแล้วค่อยกาบมันค่อยทิ้งอย่างเงี้ยนะครับผมว่า พอสารอาหารไปเลี้ยงยอดข้างบนนะครับพอสารอาหารไปเลี้ยงยอดข้างบนแล้วนะครับ ผมว่าตาข้างล่าง น่าจะแตกน้อยนะครับนะผมว่าผมคิดเอาเองนะนะครับคือถ้าสารอาหารไปเลี้ยงยอดข้างบนสุดแล้วนะครับตาข้างล่างเนี่ยผมว่ามันน่าจะแตกน้อยลงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม ทั้งทางที่ยอดปลายนะครับเนี่ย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 มันหลุดแล้วนะครับเนี่ยหลุดเองนะนะครับทั้งทางที่ยอดปลายนะครับยอดปลายมานู่นนะครับ ยังไม่ ยังไม่สุดเลยเห็นไหมนะครับยังไม่สุดเลยเขียวๆนั่นนะครับ ยังไม่สุดเลยนะครับมันข้างล่างลอกแล้วใช่ไหมพอข้างล่างมันล่อนออกไปนะครับมันก็โดนโดนแสงเร็วนะครับไอ้ตรงไหนพอตาตรงนี้โดนแสงเร็วมันก็แตกข้างล่างเพราะว่าสารอาหารมันใกล้ใกล้ตามากมากกว่านะครับมันวิ่งเวลามันวิ่งขึ้นข้างบนเนี่ย สารอาหารเนี่ยมันจะไปเลี้ยงเนี่ยมันเจอตาปั๊บอ้าวตาเดินโดนแสงนั้นมันแตกออกก่อนเลยนะครับมันเป็นอย่างนั้นเนาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละนะครับ อ่าในทางทฤษฎีนะ <laughs> เอานะครับใครคิดตรงกันก็คอมเมนต์มาหรือว่ามันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมไม่เป็นไรนะครับความรู้แบ่งปันกันได้นะนะครับเราไม่ต้องรู้คนเดียวนะครับแบ่งปันกันนะครับมีความรู้อะไรก็แบ่งปันกันเนาะนะครับนี่นี่สวยงามจังเลยนะครับโอ้โหเช้าๆอย่างนี้นะครับ เนาะก็มาทักมาทายกันนะครับผมไผ่ซางหม่นใครที่ชอบนะครับก็ปลูกไว้นะครับเลี้ยงไว้สองสามกอก็ได้นะครับเอาไว้เป็นร่มเงาหรือว่าเอาไว้ประดับก็ได้นะครับเนาะปั๊มน้ำมันที่ผมว่านะผมก็ขี่รถผ่านแถวนู้นนะครับแถว เลยน่าจะเลยบุรีรัมย์ไปนะ ที่เขาปลูกไผ่ เต็มเลยนะครับในปั๊มน้ำมันนะร่มรื่นมากนะครับเดือนเมษานะเข้าไป อ่าก็ยังได้ร่มเงาเย็นสบายนะครับเนาะหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผม ไผ่ซางหม่นนะครับใครชอบใครหลงไหลก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ จากช่องบ่าวทองเด้อสวัสดีครับผม